สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่ kee savoy Channel นะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับทุกคนวันนี้เราจะพาดูโทรศัพท์มือ2 iPhone มือ2ที่นี่นะครับอัปเดตราคาว่ามีรุ่นไหนราคาไหนบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่โซนโทรศัพท์มือ2นะครับผม ขึ้นมาชั้น 3 ก็เจอเลยเอาวันนี้เราจะพาดูเช็คโทรศัพท์นะผมว่ามีร้านไหนที่โอเคเราให้ข้อมูลแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเราก็จะขอเบอร์ไว้ให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมโอเคว้าวตัวเล็กเดี๋ยวเราเดินดูร้านนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ iPhone 13 Pro Max 128 GB 13 Pro Max 128 GB เท่าไหร่ครับผม 32,000อ๋อแล้ว 14 พัทเท่าไหร่ฮะ128 GB 33,900 บาท 11 Pro Max 256 GB เท่าไหร่ฮะ อ๋อ 22,000 iPhone 15 ยังไม่ออกมาใช่ไหม
ยัง
ถ้าออกมาราคามันก็จะลงหน่อย
ไม่ลงนะ
ไม่ลงใช่ไหมอย่าง 11 ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ 14,000กี่กิกฮะ
ตัวนี้126
อ๋อ 128 กิก iPhone นี่มันลงยากเนาะพูดถึงราคามันลงยาก
ใช่ค่ะมันอยู่ใน Android
โอเคก็มานี้ขอบคุณมากครับผม iPhone 11 Pro Max 256 กิกดาว 11,500 บาท ผ่อน 2,850 บาท 6 งวด เดือน 5,100 บาท 3 งวด รับประกัน 3 เดือน อ๋อ อันนี้ข้อมูลก็ตามนี้เลย iPhone 7 ก็ผ่อนได้ ดาว 2,000 ผ่อนเดือนละ1,300 6 งวด เนี่ยใครงบน้อยร้านนี้ไม่เคยเจอนะ เท่าที่เราทำคอนเทนต์โทรศัพท์มือ 2 มาก็มีร้านเนี่ยที่แบบที่ติดข้อมูลไว้ชัดเจนแบบเนี้ย อันนี้ iPhone 11 Pro Max ดาว 10,000 11,500 ผ่อน 2,850 6 งวด ผ่อน 5,103 งวดนะครับ ใครที่แบบต้องการผ่อน iPhone 8 ผ่อนก็มีนะ iPhone 8 Plus 256 กิกดาว 4,900 ผ่อน 1,850 6 งวด ผ่อน 3,250 3 งวด มีประกัน 3 เดือนด้วยทุกคน โอ้โห iPhone SX ดาว 6,500 ผ่อน 2,000 6 งวด ผ่อน 3,700 3 งวด รับประกัน 3 เดือน มีประกันนะทุกคน คือแบบต้องการที่จะผ่อนแล้วแบบมีประกันด้วย เดี๋ยวเราดูตัวนี้
ก่อน
iPhone 12 mini 128 กิกดาว 8,000 ผ่อน 2,246 งวด ผ่อน
ใช่
3,800 3 งวด
ต้องปิด
ประกัน 3 เดือน ก็ประมาณนี้นะครับผม พี่โทรมาดาวจากต่างจังหวัดได้ไหมอะไรเงี้ย
ได้ครับผม
หน้าร้านได้เลยอ๋อมาจอง
ใช่ครับออนไลน์ก็ได้ครับผม 095
095 นะครับผม
539
539 ครับ
1414
1414
หน้าเพจจะเป็นเฟียแฟงโฟนมาเพจตรงนี้ได้เลยครับผม
อ๋อ ใครสนใจร้านนี้ก็ ขอบมากครับพี่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
i14 Pro Max 128 กิกดาว 23,500 ผ่อน 4,900 6 เดือนนะครับผม โอเคก็มานี้ทุกคนร้านที่ให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาเราก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ทุกคนแบบนี้นะครับผม iPhone 6 Plus นี้เท่าไหร่ฮะตัวเนี้ย
แต่ตัวนั้นมันเป็นตัวโชว์
อันนี้ iPhone เท่าไหร่ iPhone 7 ป่ะ
<laughs> เล็กแห่
iPhone 8 กี่กิกฮะ ขอดูหน่อยฮะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวโชว์เหมือนกันลูกค้ามาซ่อมแล้วมันเป็นที่บอร์ด
อ๋อ
ลูกค้าฝากไว้เดี๋ยวลูกค้ามารับ
โอเค โอเค iPad ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ฮะ
Gen 7 3 2 กิกตัวนี้อยู่8,900
8,900เองได้อยู่ไหม8,900เอาไปใช้งานแบบ
แถมฟิล์มกระจกให้
อ๋อติดฟิล์มกระจกให้อีก iPhone เก่าๆก็มีอยู่นะ iPhone 6 นะฮะ ตัวแดงนี่เท่าไหร่ครับผม
ถ้าสีแดง11ตัวนี้อยู่12,900ค่ะ
อ๋อ ความจุเท่าไหร่ครับผม
64
อ๋อ ครับผม ครับผม บางทีแบรนด์ Oppo อย่างเงี้ยระหว่างเดินเขาก็เรียกเราเข้าไปรีวิวสินค้าในร้านเขานะทุกคนอ่ะอย่าดูร้านนี้ iPhone 12 64 กิกแบต 83% ดาว 9,500 ผ่อน 5,600 3 เดือน ผ่อน 3,000 6 เดือนนะครับผมอ่ะ iPhone 12 64 กิกแบต 87% ดาว 9,900 ผ่อน 5,500 3 เดือน ผ่อน 3,000 6 เดือน นี่ iPhone รุ่นเก่าๆ อันนี้ Samsung ไม่ติดราคาส่วนมาก iPhone อ่ะเนี่ย iPhone 11 128 กิกแบต 82% ดาว 7,900 ผ่อน 4,500 3 เดือน ผ่อน 2,400 6 เดือนนะครับผม มี Note 9 โดย 5,900 อันนี้เป็นอะไรนะ Oppo A83 2,990 อ่ะเดี๋ยวเดินเลาะๆดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับผม เคสโทรศัพท์เพียบเลย อุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆ เนี่ย มีเป็นล็อกๆเลย อันนี้ iPhone X มือ 2 เท่าไหร่ฮะตัวนี้
9,900
9,900ความจุเท่าไหร่นะฮะ
น่าจะ128
อ๋อ 128 กิกปุ่มกดนี่แพงเนาะ เครื่องละพันพันกว่า แต่ก็เอาไปซื้อให้พวกอาม่าอะไรเงี้ยอย่าดูร้านนี้หน่อย โอ้
ทำได้จ้า
ครับผม iPhone Samsung อันนี้ iPhone นะฮะตัวสีฟ้า 11 Pro Max ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับผม มือหนึ่งมือสองฮะ
มือสองค่ะแต่ประกันหน้าร้านให้1 ปีนะคะ ประกันให้เหมือนเครื่องใหม่อะค่ะ ไม่ตกน้ำหน้าจอแตก
12 Pro Max เท่าไหร่กี่กิกนะฮะ
ดูให้นะตัวนี้ 512ค่ะ 34,900
อ๋อ 512 34,900เดี๋ยวดูร้านนี้กันว่า โอ้อันนี้น่ารักอ่ะ i12 อะไรนะตัวเนี้ย
อันนี้13มินิครับ
13 มินิ
นี่256ครับ
256
256
เครื่องละเท่าไหร่นะ
อันนี้21,900ครับ
21,900
อันนี้รุ่นอะไรคะ 13
อันนี้ 13 Pro ครับ
อ๋อ3 Pro Max ใช่ไหมหรือว่า Pro เฉย
อันนี้ Pro เฉยๆครับ
โอ้สวยสวยนี่สวย อันนี้เครื่องเท่าไหร่คะ
อันนี้32ครับ128 กิก 32,000
อ๋อ128 กิก32,000ก็โอเคนะ
ขอบคุณมากครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับโซนโทรศัพท์มือ 2 iPhone มือ 2 เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปหน้า อยากให้เราไปทำคลิปที่ไหน รีวิวสถานที่ไหน อัปเดตราคา iPhone มือ 2 สถานที่ไหนก็สามารถ comment มาใต้คลิปได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมต้องเดินเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก่อนนะครับผม สวัสดีครับ